เป็นแล้วครับ ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิมครับผม มาใส่เบ็ด มาใส่เบ็ดนะครับ มาแก้มือก่อนออกพรรษานี่ครับผม อ่ะ เว้าหลายยายห่างครับผม กำลังค่ำ มืดแล้ว ครับผม นี่ก็คือหลังแรกครับผม บ่มีไฟดอก บ่ได้ไต้ไฟอยู่ ว่าก็ได้ใส่มาเมื่อคืนนี่แหละครับผม นี่ครับ เขียดก็ยังอยู่จากตัวบุญนี่ เนาะ ยังอยู่จากตัวบุเขียดก็ได้ครับ เนาะ นี่ได้ไปหาไต่อีกอยู่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ใช่ล่ะ นี่ครับ หลังจากเกาะขามันแล้วมันตายครับ เกาะขามันตายครับผม ก็เลยเกาะนี่ เกาะปากเลยครับนี่ เกาะปากเกาะดังนี่ นี่ครับ ช่วงหัวค่ำนี่ถืกดีๆ ครับผม สมัยก่อนผมเป็นเด็กน้อยเนาะ คือเว้าสู่ฟัง สมัยก่อนเป็นเด็กน้อยก็ อันนี้นะครับผม หาใส่เบ็ดช่วงนี้แหละ ไปนอนคืนครับผม นอนคืนพุ้นเนี่ยครับ สมัยนั้น สมัยนั้นไปนอนคืนนะครับ บ่แม่นว่าทุกวันนี้สิขี่มอไซค์ไปใส่รถ บ่แม่นเด้ครับ สมัยนั้นมันก็มอเตอร์ไซค์ก็บ่หลายเนาะ สมัยได้หลายปีแล้วล่ะ เนี่ยผมใส่ไปเป็นหนุ่มครับผม ก็ไปนอนคืนครับผม ช่วงนี้แหละ ช่วงออกพรรษา เอากระพวกไปยังไปจูดนำกันนี่แหละครับ ประทัดเนี่ยไปจูดนำกัน ไปหานอนคืน อันทางสมัยนั้นเพิ่นก็บ่มีคือทันสมัยคือสมัยนี้ครับ มันก็ค่อนข้างจะย่างครับ ไปจอดรถไว้ มอเตอร์ไซค์ก็จอดไว้ข้ามทาง ย่างข้ามโคกไปครับ ไปนอนคืน เอาตัวที่ได้กลับมาบ้านก็ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดปลาก็มี ผู้ใดบ่ได้ก็มีครับผม คือกัน ไปกับหมู่หลายๆ คนครับผม ม่วน สมัยนั้นครับผม ม่วน ม่วนอีหลีตอนนี้ ทุกวันนี้ ผมบอกเลยว่าเด็กน้อยทุกวันนี้ หาอยากหากินบ่เป็นครับผม แม่นบ่ หาอยากหากินบ่เป็น คือเก่าเหมือนเดิมครับผม จับเขียดด้วยขวดน้ำพลาสติกนี่นะครับผม นี่ครับ กินป้อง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 อยู่นี่ครับ นี่ครับผม เห็นบ่เนี่ย คือเก่าเหมือนเดิมแล้วครับ หาคุบเขียดใส่เบ็ด เอาไปใส่เบ็ดครับผม โอ้ นี่ครับ ตัวนึงครับ โอ้ ปลาค่อครับผม นี่ครับ นี่ก็ปลาค่อกันครับผม นี่ นี่ รุ่นพอดีพอดีแล้วครับนี่ เอา เดี๋ยวถุงใส่ก่อนครับผม สมก็ที่กินเลิกอยู่ น่าจะกินเลิกอยู่ครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับ นี่ เอาไว้โดนบ่แน่กันนะครับ ตายก็ได้ <laughs> ใส่กัน เมื่อกี้จับปูเลยครับผม จับปูเลยตัวหนึ่ง หาความได้รุ่นนี้แหละครับผม เนี่ย ได้รุ่นนี้แหละ กันว่างาม แต่ถ้าบ่โดน ถ้าเอาไว้โดนกว่านี้ก็อาจจะตายก็ได้ เอ้า ไต่หนีได้ ปูนะ บางหันผมได้ปลาเข็งตัวหนึ่งครับ ปลาเข็งตัวหนึ่ง นี่ครับ หลังเคยถืกมันก็เคยถืกอีหลีเลยครับนี่ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ คันได้รุ่นนี้หลายๆ ตัวนี่ก็สิ จัก 10 ตัวนี่ก็เป็นโลพอแล้วครับเนี่ย หลังเคยถืก อันหม่องเคย หลังเคยถืกก็สิถืกคือกันคือเก่าแหละครับผม หาถุงใส่กัน โอ้ ดิ้นมาแต่ไกลเลยครับผม โอ้ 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 ดูนะครับ เห็นไหมครับผม กล้องซูมเห็นไหมเนี่ย เอา เห็นปะ เห็นปะครับผม โอ้ คน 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 ดิ้นแฮงเลยเนาะ โอ้ สะดุดนะ นี่ นี่ครับผม โอ้ ไปอีกอะ <laughs> ไปอีกแล้วครับผม ปลาค่อน้อย ใส่ถุงไว้นะครับ มันเปียกครับผม ใส่ของมา สิได้เอาของมาใส่แล้วครับ ต่อไป เอาของมาใส่ นี่ของอันนี้ก็ใส่เขียดครับผม มันจะบ่ตาย ใส่เขียดไว้ ถ้าใส่ถุงไว้ ใส่ขวดไว้ มันเขียดมันสิตายครับผม นี่แหละ ได้อย่างที่ก็จาก 10 ตัวนี่ก็เป็นโลเลยครับผม ได้แบบนี้อีก 10 ตัวนี่ก็เป็นโลหมดแล้วครับ ไป เสียงดิ้นมาแต่ไกลครับผม โอ้ ตัวนี้หน่อยนึงก็ได้ ดิ้นแฮง ตั้งแต่ผมมานี่ คือสิหลุดพุ่นแล้วครับ อันนี้ครับบ่ร้อนครับ เห็นปะ ยังไปยังไงมันก็คือกันเบิดครับ <laughs> ปลาเข้าย่ำนี่ โอ้ ว่าสิกุบเอาเขียดอยู่ ไปแล้ว กุบเอาเขียดแล้ว นี่ เอาเขียดก่อนครับผม นี่ กุบเอาเขียดก่อน นี่ นี่เห็นปะครับ โอ้ เอาเหยื่อกัน มันใกล้สิเบิดแล้วครับผม ตอนนี้มันหายาก โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ ค่อน้อยแล้วครับผม ปลาค่อน้อยครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าอีกรอบนึงครับ ก็ได้เช้ามา ผมก็ได้มายามเบ็ดอีกแล้วครับผม นี่มายามเบ็ดครับ นี่ครับ ก็ได้มากู้เบ็ดยามเช้า ก็ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับเนี่ย ปลาค่อน้อยอีหลีแหละครับ พอต้มแซ่บซ้ำเนี่ย อันนี้ โอ้ เบ็ดมัน เบ็ดมันจิ้วไปเลยครับพี่น้อง หมุนติ้วติ้วเลยพุ่น นี่ก็มาสวย หาภารกิจ ไป เริ่มในตัวหนึ่งแล้วครับผม หลังจากผมใส่ไว้เมื่อคืนนี่ได้สามตัว โอ้ นี่ก็ถืกหลังนึงครับผม นี่ก็ถืกตัวหนึ่ง ปลาค่อครับผม นี่เห็นบ่ครับ หลุดซะเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่ครับนี่ โอ้ โอ้ นี่ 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 ใส่กำลังสวยเลยครับผม ประมาณนี้ครับเนี่ย นี่ครับ เห็นปะ กำลังสวยเลย อึ๊บ นี่ครับ ปลาค่อ ใส่กำลังสวยเลยครับนี่ นี่ได้ตั้งนี้ก็ต้มแซ่บครับผม ต้มแซ่บขนาดตัวน้อยๆ นะ มัดถุงดีๆ กัน <laughs> มัดถุงไว้ดีๆ กันครับ <laughs> นี่ได้สองตัวแล้วครับ เช้านี่ ยังอีกอยู่เถียงนาครับผม เมื่อคืนนี้ก็ได้สามตัว ไป นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนา เอ้า นี่ครับ ตัวนึงอะ นี่ครับ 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 โอ้โห นี่ครับผม มีแต่ขนาดนี้เลยครับ นี่ครับผม นี่ ใส่นี่ งามๆ เลย ปลารุ่นนี้ครับผม นี่ มาสวยครับผม ช่วงนี้ มื้อเช้านี่ก็อาจจะมาแต่เช้าๆ มันก็พอดีแหละครับ แดดออกนี่เราบ่ต้องเปิดไฟยากครับผม แดดออก ต้องเปิดไฟยาก ครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับผม พุ้นน่ะ โอ้โห โอ้โห มึงจะเบ็ดแล้วครับ พุ้น พุ้น โอ้ พุ้น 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 เป็นหมู่เลยครับผม นี่ครับผม นี่ โอ้ ใส่สวยๆ งามๆ เลยครับผม เช้านี้ นี่ครับ ใส่กำลังงามเลย ใส่กำลังงามเลยครับ ขนาดปลากำลังไง มาดูดีๆ กันครับ นี่ครับ หลังนี้ครับ โอ้ หลังนี้หล่อน หลังนี้หล่อนครับผม นี่ เสียงผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศครับผม โอ้ย โอ้ย ปักมือของ เบ็ดบ่ทอกันครับ ปักมือเจ้าของมัน <laughs> ปักมือเจ้าของ แดดกำลังสิออก โอ้ ไปลุ้นกันครับ ลุ้น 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 ไปเรื่อยๆ โอ้ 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 เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวนะ โอ้ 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 อันนี้ก็ถือ โอ้ย น่าจะเป็นปลาเข็งครับผม อันนี้จะเป็นปลาเข็ง นี่ครับ ปลาเข็ง อึบ อึบ อันนี้ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งกินเขียด มื้อแลง มื้อแลงอาจสิบ่ได้มาครับผม มื้อแลงอาจสิบ่ได้มาปานใด ปลาเข็งก็ตัวใหญ่ๆ ครับผม ปลาเข็งอะ นี่ ปลาเข็งก็เริ่มตัวใหญ่อยู่ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เขาออกพรรษานี่ครับผม ก็หาเหยื่อเขียดเหยื่อหยัง ไปครับผม ไปลุ้นอีก ก็อีก นี่อีกหลังนึงครับผม โอ้ หมึกไงเลยครับผม เห็นไหมครับ ตายไป ตายแสดงว่าถึงจะบุกขึ้นเนี่ยตัวใหญ่คัก โอ้ พี่น้องเอ้ย มึงรถไงเลยพี่ เห็นไหมครับ ว้า ตายไหม นี่ไง โอ้ เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย ตาย โอ้ ดูไงคักไงเนี่ย รุ่นพอดีเลยครับผม เสียดาย ตาย งานนี้ต้องมีแก้มือครับผม แถวนี้ ต้องมีหลายอยู่ ต้องมีหลายอยู่ครับ ปลา เมื่อคืนนี้มาใส่เงียบๆ ครับผม เสียงเงียบๆ อยู่เด้ครับ บ่ปานใด เสียงเงียบๆ บ่มีสวบ มีเสียงสวบปานใด แต่ว่ากระทงคืออยู่ครับผม เอาอย่างนี้หลังนึงครับผม นี่ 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 โอ้ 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 นี่ครับผม นี่ นี่ครับ ตอนนี้ โอ้ ตอนนี้ครับผม คือก็ซุมื้อครับผม นี่ ว่าปลาเริ่มลงมาแล้วครับ มันจะเริ่มลงมาห้วย ห้วยหนอง ห้วยพวกคลองครับ เพราะว่ามันอากาศเย็นลงแล้ว ช่วงนี้ข้าวกำลังมันครับผม ข้าวกำลังมัน บางหม่องก็ได้เกี่ยวข้าวดอแล้วครับผม บางหม่อง ที่เพิ่นใส่ข้าวดอไว้ครับผม หลังนี้บ่หล่อนครับผม หลังนี้บ่หล่อน เขียดกับบ่ทันตาย ไปครับ ไปลุ้นกันทั้งพี่ครับ แดดก็ออกแล้ว อันนี้หลังนึง นี่หลังนึงครับผม เอ้า เขาบ่ได้ล่มเลยครับเมื่อวาน วางอย่างนี้กัน เบ็ดอะไร เมื่อวานนี่เขาบ่ได้ล่มนะครับมึงเนี่ย เห็นบ่ เริ่มแล้วครับ เริ่มเขาล่มแล้ว ทั้งนี้ เดี๋ยวพอนี่ไปยามเลย เดี๋ยว เอาทางนี้กันครับผม ไปทางพุ้นครับ ครับผม อยู่หั่นสองหลัง ไปลุ้นกันครับ อยู่นี่อีกสองหลังครับผม แต่ว่าผมเห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ย ผมอยากให้เบิ่งว่า พี่น้องเบิ่งว่าหลังนี้ก็ถืกอีกแล้วครับผม ปลาค่อ ที่ใดล่ะ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ปลาค่อกันครับผม นี่ เห็นปะ เห็นปะครับ นี่ ปลาค่อ นี่ครับผม นี่ <laughs> ได้อีกแล้วครับผม ปลาค่อมื้อนี้ ใส่แบบนี้มันจับง่ายครับผม เขาจับปลา ต้องใส่ถุงมือ มันจึงจับง่าย แต่ว่าบ่ได้เอาถุงมือมาหรอก แต่ว่าใส่ถุงผ้าดางเขียว ถุงผ้าดางแบบนี้ นี่ครับ โอ้ พี่ครับ พี่น้อง เห็นปะ ได้หลายตัวแล้ว หนูหมดเลย ยืดออกหมด ไปครับ ไปลุ้นหลังนี้ครับ ลุ้นหลังนี้ ลุ้นหลังนี้ โอ้ อันนี้ยังนี่ อันนี้ยังนี่ หึ คือดึงลงไปสิ หึ โอ้ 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 แม่นหยังนี่ แม่นหยังนี่ครับ แม่นหยังนี่ แม่นหลุดหรือบ่นี่ หึ แม่นหลุดหรือบ่ครับนี่ เอา เอา เอาไหน เอาไหน หลังพุ้นก็แม่นครับ โอ้ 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 ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็น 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 ใจเย็นครับ ใจเย็น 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 นี่ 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 หมูบเลยครับพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ รุ่นนี้ครับพี่น้อง รุ่นนี้ครับ พี่ครับ พี่ครับผม บักใหญ่เลยครับผม นี่ครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับผม นี่อีกหลังหนึ่ง โอ้โห ตัวนี้ตัวน้อยครับผม ตัวนี้ตัวน้อย ตัวนี้ตัวน้อยครับ เห็นไหมครับ <laughs> ตัวน้อยครับผม ตัวนี้ตัวน้อยก็บางหันอยู่ หลายเติบอยู่ คนละไซส์เลย คนละเกรดเลยครับผม นี่ครับ การหาอยู่หากินครับพี่น้อง ครับผม นี่ โอ้ คิดว่าก็สิพอโลแล้วครับผม รุ่นสองหลังสุดท้ายครับผม โอ้ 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 มันเอาเลย มันเอาเลย โอ้ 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 นี่ครับ เบิ้งเบ็ดแล้วครับผม เบิ้งเบ็ดแล้วครับผม เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับ นี่ สองหลังสุดท้ายครับผม นี่ครับผม สองหลังสุดท้าย ใส่สวยๆ เลยครับ ใส่ขนาดนี้ นี่ครับผม เหยื่อเขียด โอ้ ได้ลุ้นครับผม ลุ้นยามมื้อเช้าครับผม ปลา ครับผม มื้อเช้านี้ครับผม มื้อเช้านี้หมานอยู่ครับผม มาสั่งเบิ่งก็ได้ เห็นไหมครับ ในโลครึ่ง ในโลครึ่งครับผม นี่ครับ ในโลครึ่ง ทั้งยามคืนยามเว็นครับผม นี่ครับ เห็นปะ นี่ครับ นี่ครับปลา มันตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่อยู่นี่ก็มี คุณครับ ตัวใหญ่ สำหรับเช้านี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ เอา สวัสดีไหม สวัสดีไป